คุณผู้ชมครับไปติดตามคู่นี้กันหน่อยครับต้องบอกว่าทุกครั้งที่เวลา service แฟนคลับเนี่ยแทบจะกรี๊ดกันเลยทีเดียวเนี่ยสำหรับคู่ของพีพี ปุญญ์ปรีดีนั่นเองนะครับและก็เก้านพเก้านั่นเองนะคุณผู้ชมซีนล่าสุดนะต้องบอกว่าแฟนๆคนไหนที่ได้ติดตามอยู่แล้วเนี่ยเห็นไปแล้วหลายรอบนะฮะแต่ถ้ากลับมาดูซ้ำเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าฟินอย่างแน่นอนเนี่ยซึ่งหลังจากที่พีพี ปุญญ์ปรีดีเนี่ยนะเขาตัดสินใจทำขนมนะครับคุณผู้ชมก็เหมือนตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าทำไว้ทานเองนี่แหละนะครับซึ่งแคปชั่นที่พีพีเขียนเอาไว้เนี่ยบอกว่าวันนี้ทำขนมทานเองฮะเนี่ยเป็นกล้วยเต้าหู้ไข่นมอัลมอนด์ถั่ววอลนัทแล้วก็ผงโกโก้โปรตีนงับแอบใส่ชีสกลมๆแทรกไว้บางส่วนนะครับแล้วก็เป็นภาพขนมที่พีพีเนี่ยได้ลงมือทำเองรังสรรค์ออกมาหน้าตาน่าทานมากนะครับคุณผู้ชมพร้อมกับเซลฟี่คู่กับกล่องขนมเนี่ยซึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปครับคุณผู้ชมว่าพีพีเนี่ยบอกว่าทำขนมไว้ทานเองฮะแต่ไงได้นะครับคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยเอาไปให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยลองชิมหน่อยอยากจะรู้ว่าฝีมือตัวเองตอนทำครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างบอกเลยว่างานนี้รีวิวครั้งนี้กำลังใจแน่นทำต่ออย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะว่าพีพีเนี่ยเอาขนมอันนี้เนี่ยนะฮะไปให้กับเก้านพเก้าชิมซึ่งช่วงแรกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูจากสีหน้าของเก้าแล้วเนี่ยแหมหลายคนก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าจะพูดคำว่าอะไรออกมานะจนพีพีเนี่ยพูดขึ้นมาก่อนเนี่ยบอกว่าเอาความจริงนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเก้าเองก็มีการตอบกลับไปบอกว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะในช่วงจังหวะที่เก้าหยุดคิดก่อนที่จะตอบเนี่ยแฟนคลับหลายคนที่ติดตามคลิปนี้เนี่ยก็ลุ้นอย่างมากเลยแล้วว่าคำตอบเนี่ยจะเป็นแบบไหนเนี่ยแหมตอบออกมาแบบนี้เนี่ยก็โล่งใจกันไป1เปลาะนั่นเองครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของพีพีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ได้มีการถามขึ้นมาอีกบอกว่าเต็ม10คะแนนเนี่ยให้เท่าไหร่เนี่ยแหมพอฟังคำตอบนี้ปุ๊บเนี่ยเรียกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยเรียกไลค์เรียกคอมเมนต์โอ้โหแฟนๆ FC เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเพราะว่าเก้าเนี่ยได้มีการตอบกลับไปบอกว่ามีแค่10คะแนนเองเหรอนะฮะแสดงว่าขนมอันนี้เนี่ยมันต้องอร่อยหอมหวานมันกรุบกรอบมากๆแน่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเก้าเนี่ยก็บอกว่า10คะแนนเนี่ยไม่น่าจะพอนะฮะน่าจะมากกว่านั้นเพราะว่าความอร่อยครั้งแรกในการทำขนมของพีพีเนี่ยน่าจะต้องเกิน10นั่นเองครับคุณผู้ชมพอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะแฟนๆก็กรี๊ดกันไม่ไหวนะไปดูคอมเมนต์กันหน่อยครับคุณผู้ชมซึ่งคลิปนี้เนี่ยคอมเมนต์บอกว่าเขาทำอาหารให้กันกินแล้วนะครับคุณผู้ชมน่ารักมาก 9PP นะฮะสรุปให้เท่าไหร่พี่เอกกลับมาก่อนนะฮะคุณผู้ชมแล้วพี่เอกเนี่ยคนที่โพสต์คลิปเนี่ยก็บอกว่าน่าจะเต็มนะแต่จริงๆเนี่ยไม่น่าเต็มนะครับคุณผู้ชมน่าจะเกินด้วยเพราะว่าเก้าเนี่ยได้มีการถามในคลิปบอกว่ามีแค่10คะแนนเองหรอนะถ้ามี100คะแนนเนี่ยก็คงให้100คะแนนเต็มนั่นเองนะครั้งหน้าต้องรอติดตามกันว่าเมนูต่อไปเนี่ยที่พีพีจะทำให้เก้ากินเนี่ยจะเป็นขนมอะไรหรือว่าอาหารอะไรเนี่ยต้องรอติดตามกันเลยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยพาคุณผู้ชมเนี่ยย้อนไปชมคลิปกันหน่อยนะฮะความฟินครั้งนี้เพียงแค่ไม่กี่วิแต่บอกเลยว่าฟินได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม
เอาความจริง
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
10ให้เท่าไหร่10ให้เท่าไหร่
10 เองเหรอ
เอาความจริง
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
10ให้เท่าไหร่10ให้เท่าไหร่
10 เองเหรอ?